สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ มนจะใช้เป็นสำรับ Real Talk Tarot อันนี้นะ มาดูกันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นพลังงานภาพรวม ฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะ ไพ่ขึ้นมามี The Star นะคะ Knight of Swords อัศวินถือดาบค่ะ พลังงาน ห้าดาบ The Lover นะคะ และอะไรจ๊ะ The Sun นะคะ ขึ้นมานะ ต้องบอกว่าพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วงเวลานี้เนาะ topic ที่เรามาคุยกันในวันนี้นะคะ ของขวัญสุดพิเศษที่ชาวธาตุน้ำจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ พลังงานของตัวชาวธาตุน้ำเองเหมือนว่าช่วงนี้คุณอาจจะมี inspiration มีอะไรบางอย่างที่คุณอยากจะทำนะ หรือที่คุณรู้สึกว่าอยากจะเป็นไปใน way ใน step ของคุณเองนะ มันเหมือนกับคุณน่าจะโดดเด่น มีความ shining นะคะ บางคนมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าใครทำงานในด้านของงานออนไลน์ ทำงานแบบ ในเรื่องของสื่อประชาสัมพันธ์ หรือว่า มีการที่ทำอะไรแล้วมันเป็นการสื่อสารออนไลน์ออกไป หรือช่วงนี้อาจจะเป็นที่รู้จัก เป็นที่จับตาของใครหลายๆคนมากขึ้น มีเสน่ห์ มีความ shining มีความ popular ในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้เนาะ เอ่อ มันคิดว่าคุณเป็นคนแบบลุย ปัญหาอุปสรรคไม่ใช่ปัญหาสำคัญ คุณมีความมุทะลุในตัวเอง มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความเป็นแบบ อัศวินของตัวเองนะคะ ทิศทางพลังงานต่อจากนี้คือมันเป็นแนวโน้มของความชัดเจนอะไรที่คุณจะแบบไปจำมุ่งตรงไปจากปัญหามาสิ ไม่ใช่ว่าชาวธาตุน้ำไม่เหนื่อยนะ มันรู้สึกว่าปัญหาอุปสรรคมันก็มีในชีวิตที่คุณเจอเจออยู่แต่คุณมุ่งมั่นไง คุณตั้งใจนะคะ คุณเป็นคนแบบ วาดหวังอะไรไว้แล้วแบบใส่เต็มนะคะ ไม่ได้เป็นคนอยู่นิ่งอยู่กับที่ขนาดนั้นอะพลังงาน The Sun นะคะ โปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าเรื่องราวของการเริ่มต้นบางอย่างกำลังจะปรากฏขึ้น ช่วงนี้บางคนอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามา หรือมีพลังงานความสดใส มีพลังงานความเป็นเด็กในตัวเองก็ได้ มีพลังงาน positive energy พลังงานด้านบวกที่จะทำ หรือแบบพาคุณส่งคุณไปข้างหน้านะคะ บางคนมีการริเริ่มการคิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆขึ้นมา ทำให้รู้สึกว่ามันมีแรงขับแรงเคลื่อนแรงกระตุ้นต่างๆนะคะ เป็นโอกาสทางความรักที่ได้มีแบบพลังงานบวก มีพลังงานความสดใสมากขึ้น เป็นโอกาสในแง่มุมของ พลังงานความคิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็น passion เป็นแรงบันดาลใจที่มันต่อเนื่องต่อยอดไปได้เนาะ เรารู้สึกว่าช่วงนี้คุณน่าจะมีโอกาสทางความรักที่จะเข้ามาด้วยแหละ สำหรับชาวธาตุน้ำหลายๆคนนะคะ เพราะว่าคุณมี passion อะ เราคิดว่าโอกาสมันก็กำลังจะเข้ามาหาตัวตนของคุณนะคะ เราไปดูกันหน่อยว่าของขวัญสุดพิเศษนะคะ ของชาวธาตุน้ำในช่วงเร็วๆนี้คือเรื่องของอะไร ไปดูกันค่ะ The Chariot นะคะ The Emperor ค่ะ สามดาบ สามถ้วย Six of Pentacles หกเหรียญ พลังงานที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ มันว่าคือการแชร์ที่มีมุมมองมีแนวทางอะไรต่างๆ ที่มันแบบ ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับใครบางคน หรือคุณอาจจะได้เจอความรักความสัมพันธ์ที่การให้การรับมันมีความเท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคุณมีความเป็นนักสู้ในตัวเองพร้อมลุย มีการ step ของการวางแผนวางแผนนะคะ planning กับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นให้มันเป็นไปในทิศทางใน way ใน step ที่เรารู้สึกเราถูกใจเราโอเคเรา happy กับมันนะคะ มีความมั่นคงในความรู้สึกมากขึ้นนะคะ หรือใครบางคนอาจจะเข้ามาในการต่อยอดต่อเนื่องเรื่องของการให้ความมั่นคงในความคิดพลังงานความรู้สึกหรือการต่อยอดกันไปก็ได้ เรื่องราวอะไรที่มันติดค้างที่มันแบบยังไม่ freedom ในช่วงนี้ จะมีการได้ปลดล็อกปลดปล่อยหรือมา healing เยียวยาความรู้สึกได้ดียิ่งขึ้นนะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตัวคุณน่าจะรู้สึกว่าช่วงนี้ได้เจอได้เจอเพื่อนฝูงมากขึ้น ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็อาจจะเป็นการได้แบบ เรียกว่า มีพ่อสื่อแม่สื่อเป็นเพื่อนเป็นกาวใจเป็นอะไรในการที่จะแบบช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณมันมีการได้ขยับไปข้างหน้า หรือเขาอาจจะชักพานำพาใครบางคนมาให้คุณรู้จักหรือคุณอาจจะมี activity อะไรใหม่ๆนะคะ ที่ไปทำแล้วทำให้ได้เจอได้เจอใครบางคนที่อาจจะเริ่มต้นจากการเป็น กัลยาณมิตรกันในชีวิตด้วยก็ได้นะ ประมาณนี้เลยอะทีนี้เราไปดูกันหน่อยว่า แนวโน้มต่อจากนี้นะคะ จะเป็นยังไงพลังงานเรื่องของขวัญสุดพิเศษของชาวธาตุน้ำนะ เพิ่มเติมนะจ๊ะ The Devil มีอะไรจ๊ะ Six of Wands นะคะ King of Pentacles ราชาถือเหรียญค่ะ King of Swords นะคะ ราชาถือดาบ Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ ให้ขึ้นมาเป็นพลังงาน พลังงานความคิดความรู้สึก ที่มันจะมีการต่อยอดต่อเนื่องไปนะคะ มีพลังงานการ support ซึ่งกันและกัน เพราะว่าคุณได้เจอใครบางคนที่จะเข้ามาแล้ว support ใจ support พลังงาน ดีๆ เนาะ อืม มีการที่จะให้ความชัดเจนกับเป้าหมายแนวทางอะไรต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นพลังงานทางความรู้สึกที่เรารู้สึกว่า คุณจะได้เจอเจอคนที่มันมีแบบเหมือนกับมีความจริงใจให้กันมากขึ้น ให้ความรู้สึกว่า มัน happy มันดีต่อใจ มันรู้สึกเป็นอะไรที่ให้ความ step ของความแข็งแรง แข็งแกร่ง ความ moment ของการแบบพยายามค่อยๆแสดงออกให้คุณได้เห็นถึงความจริงใจที่จะเกิดขึ้น และเขาก็มาแบบด้วยความชัดเจน มาด้วยความมั่นคง แข็งแรงใน step ใน way ที่เป็นตัวเขาด้วยนะคะ ฉะนั้นเรารู้สึกว่า ถ้าคุณพยายามอะไรในช่วงเวลานี้หรือมี เป้าหมายมีการใส่ความพยายามอะไรเข้าไป ก็มีโอกาสที่จะ success มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีแรงดึงดูด มีเสน่ห์ที่ดูน่าค้นหาด้วยนะจ๊ะ พลังงาน The Devil ขึ้นมา ก็อาจจะทำให้ได้ดึงดูดใครบางคนเข้ามาในชีวิตนะคะ ส่วนเรื่องที่คุณ plan ไว้พยายามมาก่อนหน้านี้มีโอกาสจะ success สำเร็จนะจ๊ะ ข่าวดีนะคะ ปังปังปังนะคะ มุนขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่หน่อยให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ใช้เป็นสำหรับคูคามานะจ๊ะ Page of Swords นะคะ หนึ่งดาบค่ะ ไพ่เดท Seven of Swords นะคะมนขออีกหนึ่งใบเป็นคำแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำค่ะ แปดถ้วยนะคะ พลังงานที่ขึ้นมามันเหมือนกับจะต้องมีการส่อง มีการดูวิเคราะห์ analyze หน่อย ไม่ใช่อะไรก็ได้แต่ต้องวิเคราะห์ประเมินความ รู้สึกความสัมพันธ์นะคะ กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เอ่อมันว่าอะไรที่เข้ามาหรือเป็นสถานการณ์ในช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณก็ต้องคิดวิเคราะห์ แล้วก็จัดการ manage กับปัญหาอะไรต่างๆ ให้มันเกิดความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ปรับตัว adapt กับสิ่งต่างๆ ให้ดีเนาะ ปัญหาอะไรที่ถึงเวลาต้องจบ ถึงเวลาต้อง ending ก็ต้องปล่อยมันไป ก็ต้องให้มันจบไปได้บ้างแล้วนะคะ ไม่ต้องไปยึดติดกับอะไรที่มัน มากมายขนาดนั้น อืม พลังงานมนว่าบางคนน่ะในช้อยในโอกาสที่เข้ามาก็อาจจะมีคนที่เขาจริงใจแล้วก็ไม่จริงใจกับคุณด้วยอยากให้คุณลองพิจารณาตัดสินใจดีๆ เพราะว่าบางคนก็เขาอาจจะมีผลประโยชน์มีอะไรแอบแฝงเข้ามานะคะ รวมถึงพลังงานแปดถ้วยเป็นอะไรที่ถ้าบางอย่างมันเป็นความ toxic หรือมันเป็นความไม่ work ไม่โอเคมนว่าคุณ clearing ได้ ไม่ต้องอยู่ตรงนั้นนะคะ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ